ปิ้งปิ้งบาทหนึง สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงก่อนมาสบายดีปะลุงรอๆโอ้ยสบายดีปะลุงรอๆแต่ว่าน้อยตื่นแล้วมื้อนี้มารายงานตัว ปะลุงว่ามาหัน เป็นตะแพง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไปยัง ป้าห้องป้าดู ป้า ป้าลุง ป้าลุงเอ้ยให้ว่าน้อยแพงป้าลุงอยู่
เออ
เด้อ
นี่
มาสิกินตัวนี้ เอาข้าวโพดถุงหนึ่งพอค่ะ เอออยู่กับตาพี่ก็มีเนาะเอาอยู่กับตาพี่ก็ได้
อะไร
มาสิกินบ่ สี่ได้เพิ่นก็ได้รู้จักสี่ เอาหยังเอาหยังเอาอีกอย่างหนึ่งลูก ตัวใดนะจ้า ขนมครกบ่ เอาโลดตัวนี้นะ นี่ไม่น้ำซื้อเลย นี่เอาตัวนี้พอค่ะ อ่ะ จ้าตัวใด เอาตัวนั้น นั่นมาซ่านั่นแหละบ่เอาตัวนี้ไปเอาตัวใดน้ำเต้าหู้บ่ เอาน้ำเต้าหู้พอค่ะ อ่ะวันนี้20,000ขอบใจเด้อ ไป กินอยู่กระท่อมบ่ พาขึ้นมาเพียงพี่ไก่สิกินข้าวมาห้ามเบิดเลยไปะ มานั่งกระยากกระท่อม อึ๊บมาท่าอุ้มขึ้น แข็งแรงแข็งแรง เมื่อแล้วลูกเมื่อแล้ว
มาแล้ว
เมื่อแล้วเอ้า กินตัวไหนลูก เดี๋ยวสิให้น้องเด้อ
จับนะ
เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาข้าวโพดปอกให้น้องแหน่
แม่เสียข้าวโพดเธอ อยากกินนมนี่ บ่ นม เอาจอกมาแล้ว
ได้จอกนะฮะ
เอาจอกมาทำไม ข้าวโพด แซ่บดีป่ะ
<laughs> กินให้เบิดเพิ่นน่ะ
เอาจับนี่ จับนมนี่ปงไว้นี่ เอาจับนม
มา จับ
กินมานี่ ก็รู้เรื่องทำนะ
มาเอาหมังเนาะ ให้ไปให้เอ้ยเนยเด้อเอ้ยเนยเอ้ยหลีดแม่ย่า อันนี้กินทำไมเนี่ย โมแม่นอันนี้แล้วไปแล้วลูกให้นาชามาเผาเที่ยงมันนี่สิไปในเมืองบ่ลูกเอ้ยเข้าในเมือง ไปปักซอง เราจะเอาพระเอกหน่อยไปนำ
ถ้าพี่มาเป็นลำบาก
หาพอเล่ามากก่อน
ทำมันเป็นเสียง
ทำหน่อยสิไปเที่ยวตลาดบ่ ไปบ่ ซาแลนลงไปส่งให้เขาก่อนไปห้องเขามาเอา อ้าวเนี่ย ข้าวโพดสามสาวคนน่ะ เธอเขาจะกินอะไรให้เขากินน้ำแน่
ถ้าคือฉีดลงไปเลย
ไปทางพี่ได นั่นน่ะเขาเรียกทางพี่ เห็นอ่ะ บัดมาแต่ทองเอาไหม กินไหม นี่ให้เขา เพราะว่าเขา มีเป็นเงินบาทเด้ มีเงินกีบ20,000ก็เลยซื้อ20,000มัน เงินบาทแล้วเขาเจ้าที่ต่ำแน่ก็เลยซื้อหน่อยมัน มันหนาพอแล้วสักหน่อยก็ พอยังสิได้ไปในเมืองสิได้ซื้อของ มาสู่กินอยู่ดอก บ่ต้องห่วงดอกปะลุงเอ้ย อ่ะมา อีบเลย ถ้าตะบกินบ่ หืม กินแล้วให้เอื้อยเอื้อยนัชชาแล่นลงไปแล้วไปเบิ่ง ไปเบิ่งดู เมื่อคืนนี่สองสาวเพิ่นนอนเที่ยงหน้าได้ปะลุงเอ้ย อยากนอนนะสั่น ก็เลยให้นอน นอนกับบ่มีหยังดอกหมายามอยากสี่หาโต จากนั้นเราก็จัดระเบียบใหม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแน่ข้างในก็ตู้ เครื่อง ใกล้กว่าเก่าอยู่ ตู้ตั้งทีวีตะกี้แล ต่ำๆผู้ใดผู้หนึ่งบังแล้วก็แล้วบ่เห็น เนาะคุณน้องนัชชา ไปแล้วพอ ช่องเบิ่งน้องนัชชาก็ลูก นัชชาห้องไผมาเอา เด้คุณเอ้ยกับอลีดอลีดก็ออกมาแล้วปะลูกเอ้ย ซอยแม่ย่าเลี้ยงงัวเด้แน่ลงไปก็เห็น เด้ เราได้หยังมา ยานาง ได้ยานางมาปลูกอีก ได้มาแต่ไสนี่
มาที่บ้านพระ
แช่น้ำไว้ก่อน ปักแพ้วใส่ลาบเท้า นี่บ่ดาวเพิ่งได้มา สร้างว่ามื้ออื่น
ให้ติดใจมัน
บ่ฮู้แล้วบ่ได้ถาม ใช้ลูกใช้ โอ้หามเท้าได้เท่างาม แม่น้องเท่นกับป้าเอื้อยบ่ไปเอานี่
ก็เลยไปเอาพอดี
ขอบใจป้าเอื้อยเด้อ แบ่งเท้ามาให้ลาบ
เอาไปเอาไปแค่
อ๋อก็กับอันไอ้แคทบ่ โอ้ยพูดนะพูดนะพูดนะ พ่อเอ้ยเอาไว้เด้อพ่อ
ได้
จากความ ตู้กับเขาก็นั่งตู้ถ้วยฮะก็สิย่อค่อยเขาในเขาแหละ เอาให้อีกแล้วยานางเขาตู้เย็นไว้นะ
เข้าตู้เย็นหน่อยปะ ไปตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นไว้ได้อลูก
ไปตู้เย็นหน่อยแล้วมันจะเหี่ยว
เอาใส่อันซุปหน่อไม้เด้อนี่เด้อ
ลืมเอาทองยางมาเนาะเออลืมเอาไปตองมาครับ
เอาเขาไว้ทางในพี่นี่ จังไกลไปตอดไปซับ เท่าน่ะก็งามงามมาย่อเบิ่งด้วย
นี่เนาะ งามมาเลย
เบิ่งใกล้ๆดูเส้นมัน เขียวงามแต่เบิ่งในกล่องนะแฮงงาม
สลาย
สลายน้ำจืด มาเอาเข้าตู้เย็นแล้วบ่ลูก เอาเข้าตู้เย็นนะแม่ห้ามคนหูได้นี่
ตลาดมาบ่ฮะ
ตลาดมาแล้ว อุ้ยเหี่ยวพอเหี่ยวดีนะบ่ถือโทรศัพท์ค่ะ
เกือบ ตายอีก
โอ้ เอาขาตู้ไว้ เปิดตู้เย็น ดึงออกมา
แห้ง
แห้งๆ
ดึงแห้ง
โอ้ย
ดึงแห้งดึงแห้ง
ดึงแห้งนะลูกสองมือป้าไว้ก่อน เออสองมือป้าไว้เออเปิดสองมือบัดนี้ เออเปิด โอ้ยบ่ได้ซ้ำลูกข่อย มือทันได้อยู่
ดึงง่วงมันผู้ลูกง่วงมันอยู่เทิงผู้
ดีเทิงผู้ฮะ
ดึงง่วงมันอยู่เทิงผู้ดึงจับโลดจับง่วงมันดึงโลด จับง่วงมันดึงไว้ ดึงแห้ง
แห้งๆสองมือสองมือ
สองมือดึง
สองมือดึง
มันจูบกันดีเด้อ ใช่ละ
เปิดบัดนี้เข้าตู้เย็นบัดนี้ ว้าวตู้เย็นมาห้ามหน่อย
เอาเขาไว้ เอาเขาไว้เอาเขาไว้ เขาไว้เอาเขาไว้เอาเขาตู้เย็นพอแล้วพอแล้วเอาเขาไว้ ยัดไว้ตู้เย็นนะ เห็นหรอกข้าวอยู่แล้ว เอาไว้นะแม่แหละ ข้าวอ่ะนะ เอาไว้ปิดทีวีเอาตัวนี้เอานี่ตัวนี้เอาไว้ มาตัวนี้ ไป ไว้ มันตกมาอีกแหละ
มันได้ยัง
ปาติโก
เออเดี๋ยวพอเอามีดให้เด้นะมีดนะ มันอยากบ่ มากกระแทน้ำมะพร้าวนะ เท่ากับเวลาตอนเที่ยงบ่ลุงเอ้ย ใครจะมีปลามีกบเนาะ
จริตมาแล้ว
จิ้งหรีดมาแล้ว
ฮัลโหล
เอาไหมครับ ทุขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับพ่อก่อน ทุก่อน ขอบใจก่อนขอบใจพ่อเด้อ <laughs> ห้ากระตื่นบางเวิงอีกแล้วปะลุงเอ้ยก็เลยสมองยังสั่งการ ยากนิดจักหน่อย <laughs> ห้ากระตื่นนอน
มันคือกินได้อย่างแข็งแข็ง
แข็งเนาะ
มันเป็นวุ้น
เนี่ยข้าวโพดน้องเด้ข้าวโพดบางห้ามเด้จ้ะ มาเนี่ยไก่สิตอดกินเลยกิน จะเอาข้าวโพดลงไปส่ง น่ะ บ่เรียนนี่หมางหนึ่งไม่เอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี